ห้าคันสวยงามเหลือเกินขบวนเลขตอง ขบวนยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้หกโมง แปดนาทีแล้ว อันนี้จะออกเช้าๆนะครับเป็นรถทางไกลที่วิ่งกลางวัน จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าเป็นเส้นทางอื่น ก็จะมีวิ่งกลางวันเหมือนกันฮะอย่างขบวนสี่สาม นอกนั้นขบวนเจ็ดขบวนแปดเนี่ยจะวิ่งออกเย็น ถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออขบวนเจ็ดก็วิ่งกลางวันนี่หว่าเออ เข้าใจอะไรผิดเนี่ย <laughs> เจ็ดแปดมันก็วิ่งกลางวันนะครับเออขบวนสามเก้า สามแปดสามเก้า เออไม่ใช่สามแปดดิสามสามเก้าสี่ศูนย์เขาวิ่งกลางคืน ส่วน สี่สามสี่สี่นั้นวิ่งกลางวันนะครับไปแล้วนะครับสำหรับขบวนยี่สิบเอ็ด ไม่เห็นอะไรหรอกถ่ายไปงั้น บริเวณด้านหน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับตอนนี้เช้าเช้าหกโมงใกล้ครึ่ง มีรถเปล่านะครับเป็นฮิตาชิกับ คิว เอส วาย จะกลับเข้าโรงรถจักรส่วนขบวนโดยสารนะครับที่กำลัง มา นั่นคงเป็นขบวนสิบ สามหนึ่งสี่นะครับไม่ใช่สิบสี่แหมจะเป็นขบวนสิบสี่อยู่เรื่อยเลย ขบวนสามหนึ่งสี่เดินทางมาจาก บ้านภาชีนะฮะ ทุกวันนี้ขบวนบ้านภาชีนี่เขาจะจอดชานชาลาสองกันแล้ว แต่ก่อนนี้เขาจะต้องจอดชานชาลาสี่ ส่วนฮิตาชิกับ คิว เอส วาย ก็เข้าโรงรถจักรนะฮะเข้าไปทางด้านหลังนั่นแหละ นี่ก็ได้อัลสตอมนะครับอัลสตอมทำขบวนมา ตู้เขียวเขียว มีตู้เดียวนะครับตู้เขียวนี่ นอกนั้นเป็นตู้ชั้นสามหมดเลย ตู้เขียวก็ตู้ชั้นสามเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่าตู้ควีนแลนด์วันนี้มีตู้เดียวน่าจะริ้วเดียวกับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานสามหนึ่งสามก็ได้ตู้เขียวควีนแลนด์ไปตู้เดียว อัลสตอมสี่สามศูนย์หนึ่งครับ เร่งเครื่องมาแล้ว อัดเต็มที่ โอ้โห ทั้งหมดเจ็ด ตู้โดยสารครับ ขบวนชานเมือง เช้านี้ เข้าสู่ชานชาลาสองครับอัดเต็มที่ อืม จอดรับส่งผู้โดยสารนะฮะแล้วก็ รับผู้โดยสาร เดินทางไปสามเสน ป้ายหยุดรถรามาป้ายหยุดรถยมราชแล้วก็สถานีกรุงเทพหัวลำโพง นี่ก็ยามเช้าที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อ มีรถจักรจอด พักผ่อน แล้วก็พร้อมที่จะออกทำงานกันหลายคันเลยนะฮะ ข้างในก็คุณปู่นะโอ้โหหน้าผุหน้าพังเหลือเกิน ต้องให้ เสริมความงามด้วยล่ะ อันนี้รถลากขึ้นนะครับน่าจะหนึ่งสามห้าหรือเปล่า ขบวนหนึ่งสามห้านะครับกำลังถูกลากขึ้นมา อัลสตอมสี่หนึ่งห้าสี่ ลากขึ้น ได้รถจาก คิว เอส วาย นะครับ ลากขึ้น จากโค้งบางซื่อนะฮะก็จะมาถึงตรงนี้แหละถ้าใครดูคลิปบ่อยๆก็จะเห็นนะฮะ แล้วก็เข้าสู่ชานชาลาหนึ่งที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นั่นแหละครับ ก็กำลังลากขึ้นมา แล้วก็จอดรอรับผู้โดยสารแล้วก็วิ่งออกไปเลยนะครับ ตอนวิ่งออกนี่ไม่ได้วิ่งลงทางเดิมนะก็วิ่งตรงไปรังสิต นี่น่าเป็นรถขบวนเด่นชัยนะฮะค่อยๆลากขึ้นมา ลากขึ้นแล้วนะครับสำหรับรถเด่นชัย ขบวนตองหนึ่ง ขึ้นสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ได้ จี อี เอ นะฮะ สี่ห้าห้าแปด ทำขบวน จี อี เอ นี่เป็นรถรุ่นเดียวนะครับที่ไม่มี เลขเริ่มต้นเป็นของตัวเอง เพราะว่าได้รถมานั้นเขาก็รันต่อจากฮิตาชิเลย แต่รุ่นอื่นนั้นเขามีเลขของตัวเองทั้งหมดเลยนะฮะ ว่าจะเป็น จี อี เค Hitachi Atom ซี เอส อาร์ คิว เอส วาย พวกนี้ เขาได้อภิสิทธิ์ พิเศษนะฮะเป็นมีเลขเริ่มต้นของตัวเองนะอย่างเช่น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่สองศูนย์หนึ่ง สี่สามศูนย์หนึ่ง สี่สี่ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง สำหรับฮิตาชินะฮะ แล้วก็ถึง สี่ห้าสองสอง พอมาเป็น จี อี เอ ก็ สี่ห้าสองสาม เลย จี อี เอ บอกว่าผมน้อยใจมาก ราคาก็ถูกกว่าฮิตาชิด้วย เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะฮะ ขบวนหนึ่งสามห้า ได้เวลาออกมาแล้วนะครับ ก่อนจะเป็นหนึ่งสามห้าก็นี่ฮะ สามศูนย์สองก่อน อาสตอมสี่สามศูนย์สี่ครับทำขบวนสามศูนย์สอง ลพบุรีกรุงเทพ อัดควันกันเต็มอิ่มเลย แล้วก็นอนครับหนึ่งสามห้าออกมาแล้ว คิว เอส วาย ค่อยๆเคลื่อนออกมาจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร วันนี้ก็ได้มุมแปลกๆใหม่ๆหน่อยนะฮะมุมเดิมตรงโค้งเดี๋ยวบางคนเบื่อแล้ว นี่เรายืนอยู่บริเวณหน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ อืมได้เลขอะไรเนาะ คิว เอส วาย เนี่ย ห้าสอง สองอะไรนะสองเก้า ตรงนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงนะฮะ มีทั้งหมดเก้า เก้าคันนะครับ มีตู้สินค้าด้วย รวมเข้าไปอีก อืมรถไฟฟ้านำไปก่อนแล้วนะฮะ มุ่งหน้าไป ดอนเมือง เลยตรงนี้ไปก็จะเป็นช่วงโค้งบางซื่อนะผ่านไปแล้ว ส่วนด้านล่างนั้นสารพัดรถจักรจอดอยู่ แล้วก็มี จี อี เอ สี่ห้าห้าศูนย์ ที่เพิ่งออก มาใหม่ๆนะฮะ ซ่อมเสร็จใหม่ๆ คิว เอส วาย นี่ก็หลากหลายรถจักรจอดอยู่ที่นี่ครับ ตอนนี้รถเด่นชัยนั้นออก จาก สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แต่ว่าจะเห็นหรือเปล่า เพราะตรงนี้ คานขอบด้านข้างน่าจะบังนะครับ โอ้เห็นอยู่นะฮะนั่นนะมาแล้ว ขบวน หนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะขบวนเลขตอง กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเด่นชัย จี เอ สี่ห้าห้าแปด เจ้าที่ก็ยกกล้องถ่ายนะแต่ถ่ายด้านหน้าโรงรถจักรนะไม่ได้ถ่ายผมหรอก <laughs> คนก็โผล่หน้ามาดูรถจักรนะครับที่จอดอยู่ นี่ก็เป็นทางออกนะครับ ทางออกของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ มุ่งหน้าสู่ ดอนเมือง ส่วนตรงนี้ก็มีแต่รถจักรดีเซลนะครับจอดรอทำการ รถดีเซลรางขบวนสามห้าหก ชุมทางหนองปลาดุก ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงกำลังเข้าสู่ สถานี ชุมทางบางซื่อ เป็นรถดีเซลรางนะครับ ทั้งหมดห้าคันสวยงามเหลือเกิน ป้ายข้างๆรถนะเขียนว่าชุมทางหนองปลาดุกกรุงเทพ แต่ถ้าวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ตอนเย็นกับ วันจันทร์ตอนเช้าก็จะเปลี่ยนเป็นสุพรรณบุรี มีอยู่สองวันเท่านั้นนะครับที่จะวิ่งไปสุพรรณ เย็นวันอาทิตย์ออกจากกรุงเทพเช้าวันจันทร์ออกจาก สุพรรณบุรี นู่นละตีสี่ ออกจากกรุงเทพว่าราวๆห้าโมงกว่า สี่ห้าโมงนี่แหละแล้วก็ไปถึงสุพรรณ ช่วงเย็นฮะราวๆสองทุ่มครึ่ง